สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง shikasaycheese แล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับเกม The Longing นะทุกคน เกมที่ให้เราใช้เวลาอยู่ในถ้ำทั้งหมด 400 วัน ก็คือที่เราต้องใช้เวลา 400 วันเนี่ย เพราะว่าเราต้องรอพระราชาตื่นขึ้นมาในวันที่ 400 เราอะต้องเป็นคนปลุกพระราชา เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องอยู่ในถ้ำไม่ไปไหนเป็นเวลา 400 วันนั่นเอง พอมาถึงตรงนี้ทุกคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมว่าแล้วเราจะใช้ 400 วันอยู่ในถ้ำคนเดียว เราต้องทำอะไรทำยังไงบ้าง อันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เราสงสัยแล้วเราก็ต้องหาคำตอบกันในเกมนี้นะทุกคน อย่างแรกเลยเนี่ยตอนที่เราตื่นมาเนี่ยเราก็จะมาโผล่ในถ้ำของเรา ซึ่งจุดเนี้ยก็คือจุดที่เป็นบ้านของเราที่เราจะใช้เวลา 400 วันในการรอนะ ตอนแรกเราก็ไม่รู้จะใช้เวลา 400 วันในการทำอะไรดี เราก็เลยเริ่มต้นจากการอ่านหนังสือดูก่อนนะทุกคน ซึ่งหนังสือเริ่มต้นเนี่ยเขาก็มีให้เราด้วยกัน 4 เล่มนะสำหรับเล่มแรกอะมันเหมือนเป็นแนวบันทึกประจำวัน ไดอารี่ที่เราคุยกับตัวเอง ก็เริ่มแรกเนี่ยเขาก็จะบอกประมาณว่าแบบพระราชาเนี่ยให้เรารอ 400 วันนะ เพื่อที่จะไปปลุกเขา แล้วหลังจากที่พระราชาตื่นเนี่ย พระราชาเนี่ยจะกำจัดความกลัวแล้วก็ความปรารถนาทุกอย่างออกไป ซึ่งเราก็อยากรู้มากๆเลยว่ามันจะเป็นยังไงแล้วพระราชาเนี่ยก็ได้กำชับต่อมาอีกว่าในเวลา 400 วันเนี่ยห้ามเราออกไปไหนเลยนะ แต่ว่าลึกๆในใจเราเนี่ยก็ยังคิดอยู่ว่าเราเนี่ยอยากจะฝันถึงสถานที่อื่นบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยตัวละครของเราเนี่ยชื่นชอบในการสำรวจถ้ำมากเลยนะ แต่ว่าในถ้ำมันเหมือนมันมีความมืดที่น่ากลัวอยู่ แล้วตัวละครเราก็อยากจะออกให้ห่างจากความมืดนั้น แล้วตัวละครของเราต้องการใช้แผนที่ของอาณาจักรนี้ เพื่อที่จะแบบตามหาอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ อยากจะค้นหาให้ครบทุกซอกทุกมุมของถ้ำแล้วก็ไปยังที่ที่ไม่เคยเห็นด้วยเหมือนกัน แล้วในถ้ำแห่งนี้มันยังมีห้องสมุดลับๆอยู่ด้วยในบางที่ที่เราไม่รู้ซ่อนอยู่ในอาณาจักรนี่แหละ มันมีหนังสือเยอะแยะมากมายเลย แล้วตัวละครของเราเนี่ยก็อยากจะสะสมหนังสือ เพื่อที่ตามหาแบบหนังสือที่ไม่มีจุดจบ แล้วคือนอกจากห้องสมุดลับแล้วเนี่ย ในอาณาจักรแห่งนี้ยังมีฮอลล์แห่งหนึ่งที่เป็นสถานที่ที่เวลาจะหยุดนิ่งคงอยู่ชั่วนิรันดร์ด้วยนะทุกคน แล้วส่วนถัดมาของบันทึกเนี่ยเขาก็พูดถึงแบบเหมือนการรอคอยที่เราต้องใช้เวลาอันยาวนานนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าแบบเวลามันจะผ่านไปเร็ว ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำให้ตัวเองว่าง แล้วบ้านอ่ะมันก็ไม่ใช่สถานที่ที่แบบว่าสะดวกสบายเท่าไหร่หรอกสำหรับการที่เราต้องรอเป็นระยะเวลานานๆ แต่แบบตัวละครของเราเนี่ยก็อยากให้มีสีมีรูปวาดมากมายอยู่ในห้องนอนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องตามหาสีที่หล่นอยู่ตามถ้ำต่างๆ เพื่อที่จะเอามาวาดรูปแล้วก็แปะให้เต็มกำแพงเลย นอกจากสีสันจากภาพวาดที่จะให้ตัวละครของเราได้แล้วเนี่ย ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่จะให้ตัวละครของเรานั่นก็คือสีจากคริสตัลนั่นเอง เพราะคริสตัลเนี่ยมีสีมากมายเลย ตัวละครของเราก็เลยอยากได้คริสตัลเนี่ยมาประดับตกแต่งห้องด้วย ของถัดมาที่ตัวละครของเราอยากจะมีก็คือเตียงนอนนะทุกคน ตัวละครของเราบอกว่าอยากจะมีเตียงนอนสักครั้งในชีวิต เพราะว่ามันดูจะเป็นของตกแต่งที่ดีมากๆเลย เขาก็อยากจะสร้างนะ ถ้าเกิดว่าเขาหาแบบเหมือนกับว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เอามาทำเตียงนอนได้ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน สิ่งที่ตัวละครของเราต้องการอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเสียงน้ำไหล คือตัวละครของเราเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการกินน้ำนะทุกคน แต่เขาแค่ชอบฟังเสียงน้ำ เขาก็เลยอยากจะมีแบบหยดน้ำติ้งติ้งติ้งอยู่ในห้องด้วย นอกจากเขาจะไม่ต้องดื่มน้ำแล้วเนี่ยเขายังไม่ต้องกินอาหารด้วยนะ แต่ถึงเขาไม่ต้องกินอาหารเนี่ยเขาก็ยังอยากจะมีเห็ดสวยๆประดับตกแต่งห้องของเขาเหมือนกันนะ เราคิดว่าตัวละครของเราอ่ะไม่ชอบแบบความมืดแล้วก็ความเงียบ ชอบอะไรที่มันมีสีสันแล้วก็มีเสียงอยู่ตลอดเวลานะทุกคนแบบอะไรที่มันเงียบเกินไปมันก็คงไม่ดีใช่ไหม ด้วยความที่ว่าตัวละครของเราเนี่ยเขาต้องอยู่คนเดียวตลอดใช่ไหมเขาก็เลยแบบมันเหงามากอ่ะเขาอยากจะแบบมีใครสักคนอยู่ด้วย เขาอยากจะเห็นดวงตาคู่อื่นบ้าง ก็คือตัวละครของเราเขาไม่ได้อยากอยู่ในถ้ำมืดๆคนเดียวหรอก คือเขาแบบอยากมีคนคุยด้วยนะทุกคน เราคิดว่า คือแบบพอไม่มีใครอ่ะเขาก็เลยแบบต้องแบบฟังเสียงน้ำไหลตึ้งๆ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้เพื่อให้มันไม่เงียบเกินไปอ่ะ ก็คือเล่นดนตรีนะทุกคน ซึ่งเศษชิ้นส่วนเครื่องดนตรีเนี่ยมันก็จะกระจัดกระจายอยู่ตามแบบว่าจุดต่างๆในถ้ำเราก็ต้องตามหามันเพื่อที่จะประกอบเครื่องดนตรีเพื่อที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ย ได้มีเสียงเพลงฟังได้มีเพลงเล่นนั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มีเขียนในสมุดบันทึกก็คือแบบว่าตัวละครของเราเนี่ยเขาจะ list ความผิดพลาดของเขาลงไปเพื่อที่แบบท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เขาจะได้พบเจอกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในบันทึกอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือเขียนว่าสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ว่าเรามีอะไรบ้าง อย่างเหมือนเริ่มแรกเนี่ยเราจะมีมาแค่กระดาษ2แผ่นนะทุกคน แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเขียนเอาไว้ด้วยนะว่าความผิดหวังตอนนี้เท่ากับ0เราว่าแบบเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าแบบเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยสมุดบันทึกเราอาจจะมีเนื้อหาอะไรเพิ่มขึ้นก็ได้นะ เพราะว่าเล่มนี้มันก็เหมือนเป็นไดอารี่ใช่ไหมเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่านะ แต่ที่เขียนไว้ว่าความผิดหวังตอนนี้เท่ากับ0นะเราคิดว่าในอนาคตถ้าเราสำรวจถ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะต้องเจอกับความผิดหวังบางอย่างอีกก็ได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเนื้อหาในไดอารี่ก็มีประมาณนี้นะทุกคน ส่วนหนังสือเล่มอื่นๆมันก็เป็นเหมือนแบบว่านิยายนิทานประดัมปราอะไรอย่างนี้นะ บางอันก็100กว่าหน้าเลยนะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าแบบเราอ่านไม่ไหวจริงๆนะ มันแบบเยอะมากๆเลย โอเค มาพูดถึงตัวเกมกันบ้างดีกว่านะ ก็คือเกมเนี้ยให้เราใช้เวลา 400 วันใช่ไหม แล้ว sound ในเกมเนี่ยมันก็จะออกแนวแบบเงาๆทะมึนทะมึนทำให้แบบบางทีเราเดินไปอ่ะเราก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะว่าแบบทางข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ มันไม่ได้เป็นเกมน่ากลัวหรือว่ามีฉาก jump scare อะไรนะ แต่คือบอกเลยว่าสำรวจถ้ำคือใช้เวลานานมาก เพราะว่าถ้ำอ่ะเข้าทางโน้นออกทางนี้เข้าทางโน้นออกทางนี้ทางนู้นไปเชื่อมทางนั้นอะไรเงี้ย คือถ้าเราไม่ได้ทำแผนที่อะไรเงี้ยมันก็คงแบบว้าวยากมาก คือแบบเป็นเกมที่เราลงทุนกับการทำแผนที่มากๆเลย คือแบบแผนที่มันใหญ่กว่าที่คิดมากเลยนะ คือแบบมันยัวเยียมากเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเราแบบวาดแผนที่ไม่ดีหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะโชว์แผนที่ให้ทุกคนดูนะ คือมันแบบ เยอะมาก คือแบบบอกเลยว่าทางเดินยัวเยียมากๆ ก็คือนอกจากแบบ sound เพลงที่ทำให้ดูหลอนๆแล้วทางเดินยังงงๆอีกต่างหาก คือบอกเลยว่าถ้าเราไม่ทำแผนที่อ่ะไม่รอด ยังไงก็หลงอ่ะทุกคน อย่างแบบบางทางอ่ะเราก็ยังไปไม่ได้นะทุกคน มันต้องแบบ รออะไรบางอย่างอ่ะ รอระยะเวลารอนู่นรอนี่ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ดูตอนท้ายว่าแบบบางอันอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาจริงๆนะทุกคน อย่างในเกมที่เราเล่นตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ในห้องที่มันเวลามันหยุดนิ่งใช่ไหม ก็คือแบบเดินไปนานมากก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดินไปแล้วจะเจออะไร เดินไปนานแล้วเดินกลับก็ยังนานอีกนะทุกคน แต่แบบเขาบอกว่านี่คือห้องลับก็ถือว่าเราแบบเคลียร์ได้หนึ่งห้องลับแล้วใช่ไหม ถ้าใครมาเล่นอ่ะเราว่าเราอยากให้ทุกคนอ่ะสนุกกับการเดินสำรวจทำแผนที่ของตัวเองแล้วก็แบบให้ตัวละครเราไปทางไหนทางไหนทางไหน แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยอย่าลืมเก็บของด้วยนะ ตามที่เราบอกไปเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูกันว่าแบบอะไรบ้างที่มันต้องใช้ระยะเวลารอคอย ซึ่งแบบมันอาจจะนานมากๆนะทุกคน อย่างอันเนี้ยที่เราจะพาทุกคนไปดูอะคือทางมันถูกบล็อกอยู่ใช่ไหม การที่เราจะแบบว่าทำให้แบบหินมันหล่นลงมา เราต้องใช้เวลารอประมาณ1สัปดาห์เลยนะทุกคน คือแบบอันนี้ก็ดูนานแล้วใช่ไหม แต่ยังมีอันอื่นที่นานกว่านี้อีก อย่างอีกอันนึงอ่ะต้องใช้เวลารอประมาณ2สัปดาห์เลยนะทุกคน คืออันเนี้ยเราต้องรอให้ดินจากข้างบนอ่ะมันตกลงมาเพื่อที่มันให้มันกลายเป็น slope เราจะได้แบบไม่ต้องกระโดดลงแบบอันตรายอันตรายนะทุกคนใช้เวลารอ2สัปดาห์ สำหรับตรงเนี้ยเราว่าถ้าเกิดว่าเราลงไปได้ เราน่าจะได้แบบว่าที่กระเทาะเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่กระเทาะหินนะมาขุดอัญมณีอะไรพวกเนี้ย ซึ่งก็นั่นแหละทุกคนรอไป2อาทิตย์ มีนานกว่านั้นอีกนะที่เจอมาก็คือ1เดือนทุกคน เดี๋ยวตัดภาพมาให้ดูอันนึงก่อน เราเจอตอนสำรวจถ้ำทุกคน มันคือประตูที่แบบใช้เวลาเปิดเหมือนจะไม่นานนะ แต่ว่ารอนานมาก ก็คือแบบรอเวลา2ชั่วโมงเพื่อเปิดประตู ก็คือพาตัวเองกลับห้องแล้วก็แบบไปทำนู่นทำนี่หาเวลาใช้เวลาจนแบบว่า เวลามันค่อยๆผ่านไปอย่างเร็วขึ้นนะทุกคน คือถ้าห้องมันมีอะไรมากขึ้นนะมันก็จะทำให้เวลาผ่านไปเร็วขึ้นเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็เหมือนอย่างที่ในสมุดไดอารี่บอกว่าการที่ทำให้เวลาผ่านไปเร็วขึ้น คือทำให้ตัวเองไม่ว่าง คือแบบ ไปวาดรูปซะไปเล่นดนตรีซะอ่านหนังสือซะอะไรเงี้ย เราคิดว่ามันน่าจะช่วยเร่งเวลาได้เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะ แต่ใดๆที่เห็นได้ชัดเลยนะทุกคนสิ่งที่ทำให้เวลาผ่านไปเร็วขึ้นนะคือการจุดไฟเพื่อสร้างแสงสว่าง แล้วพอถึงเวลาที่ประตูเปิดใช่ไหม ก็ได้เวลาที่เราจะได้สำรวจโซนถัดๆไปแล้ว แต่บอกเลยนะทุกคนว่ายังไงเราก็ยังขึ้นไปถึงบนบนไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเราไม่มีที่ขุด เราน่าจะต้องรออีก2อาทิตย์เพื่อให้เราได้ที่ขุดก่อนเราถึงจะได้ขึ้นไปข้างบนแล้วก็สำรวจที่อื่นๆเพิ่ม คือแบบถึงเกมนี้มันจะดูต้องใช้เวลานะ แต่ว่าถ้าเราอยากร่นระยะเวลาก็คือให้เราเข้ามาอยู่ในห้องของตัวเอง มันก็จะช่วยร่นระยะเวลาไปได้ระดับหนึ่งนะ ถึงเราปิดเกมไปแล้วแต่เวลาในเกมมันก็ยังดำเนินไปอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ต้องใช้เวลา 400 วันในชีวิตจริงก็ได้นะ ในการเล่นเกมให้จบ เราว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ดีนะ เพราะว่าทำให้เราอยากรู้ว่าแบบ เนื้อเรื่องต่อไปมันจะดำเนินไปยังไงบ้าง มีอะไรให้เราค้นหาอีกบ้าง มันดูแบบลึกลับแล้วก็ชวนให้น่าค้นหามากๆเลยนะ ก็คืออยากให้ทุกคนลองเล่นมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่าแบบบรรยากาศเพลง บรรยากาศถ้ำมันจะดูวังเวงวิเวกวงเวงไปหน่อยก็ตาม แล้วก็ตัวละครเดินช้ามากเลยนะทุกคน เวลาเดินนะทุกคนต้องทำใจนะ สำหรับใครที่จะเล่นนะ เรามีข้อแนะนำให้ฟังหลังจากที่ทุกคนแบบสำรวจทุกอย่างจนหมดแล้วนะ ก็คือจุดไหนที่มีของที่ต้องเก็บอะจุดไหนที่แบบเราต้องไปรอตอน1อาทิตย์ไปรอตอน2อาทิตย์1เดือนหรืออะไรเงี้ย ให้เราเซฟจุดนั้นไว้ แล้วก็ตัวละครของเราก็ให้เขาเดินไปเอง แล้วระหว่างนั้นอะเราก็ไปทำอย่างอื่นกันก็ได้นะ เราว่าทั้งหมดของเกมก็น่าจะมีประมาณนี้แหละทุกคนน่าจะไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบเหมือนเวลาผ่านไปเรื่อยๆอะแล้วแบบมันมีอะไรเพิ่มเติมอะเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังว่า หลังจากนี้เราจะเจออะไรกันต่อบ้าง เพราะงั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย